ช่วงนี้ท่านผู้ชมจะเห็นว่า สองสาม วันนี้มีพายุเข้านะฮะ
ครับ
ก็ทำให้เกิดฟ้าฝนอ่า อ่ากระจายตามพื้นที่ต่างๆมากมายนะฮะซึ่งแน่นอนครับพายุเข้าเนี่ยเขาบอกว่าก็ส่งผลดีนะต่อปริมาณน้ำในอ่างเก็บน้ำลำฉมวกที่อำเภอพิมายจังหวัดนครราชสีมาโดยพบว่าระดับน้ำตอนนี้นะครับเพิ่มสูงขึ้นเจ้าหน้าที่เนี่ยมีการเปิดประตูปล่อยน้ำให้กับเกษตรกรครับ
อืม
หลังจากที่กรมอุตุนิยมวิทยาพยากรณ์อากาศ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงข้างหน้ามรสุมตะวันตกเฉียงใต้ที่พัดปกคลุมทะเลอันดามันประเทศไทยและอ่าวไทยมีกำลังแรงขึ้นประกอบกับมีหย่อมความกดอากาศต่ำปกคลุมประเทศลาวนะฮะและเวียดนามตอนบนลักษณะเช่นนี้ทำให้บริเวณประเทศไทยมีฝนเพิ่มขึ้นกับมีฝนตกหนักบางแห่งในภาคเหนือภาคตะวันออกเฉียงเหนือภาคกลางภาคตะวันออกและภาคใต้ฝั่งตะวันตกในช่วงวันที่ ยี่สิบห้าถึงยี่สิบเก้า สิงหาคมนี้จะมีร่องมรสุมเลื่อนลงมาพาดผ่านภาคเหนือภาคกลางและภาคตะวันออกเฉียงเหนือทำให้บริเวณประเทศไทยตอนบนมีฝนเพิ่มขึ้นและมีฝนตกหนักถึงหนักมากบางแห่งครับ
ส่วนภาพภาพที่คุณผู้ชมเห็นเนี่ยก็คืออ่างเก็บน้ำลำฉมวกนะฮะตั้งอยู่ที่หมู่หกตำบลนิคมอำเภอพิมายนะครับคุณผู้ชมมีปริมาณน้ำอยู่ที่ ยี่สิบ ล้านลูกบาศก์เมตรจากความจุ ยี่สิบสาม ล้านลูกบาศก์เมตรนะฮะหลังจากพายุพัดผ่านเข้ามาในพื้นที่เนี่ยก็ทำให้ฝนตกมาติดต่อกันหลายวันนะฮะก็ส่งผลดี
ครับ
ต่อปริมาณน้ำในอ่างเก็บน้ำลำฉมวกมีปริมาณน้ำต้นทุนเพิ่มสูงขึ้นครับ
อืมซึ่งทางเจ้าหน้าที่ได้มีการจัดสรรน้ำนะฮะได้เปิดประตูอ่างเก็บน้ำเพื่อปล่อยน้ำให้กับเกษตรกรได้ใช้นะฮะในการเกษตรและปริมาณน้ำที่เพิ่มสูงขึ้นได้ส่งผลดีต่อชาวบ้านในสามอำเภอซึ่งได้แก่อำเภอจักราชครับอำเภอพิมายและอำเภอห้วยแถลงได้ใช้น้ำร่วมกันในการผลิตน้ำประปาอุปโภคบริโภคโดยคาดว่าปริมาณน้ำที่กักเก็บอยู่ภายในอ่างปีนี้มีเพียงพอที่จะใช้ผลิตน้ำประปาแจกจ่ายให้กับชาวบ้านได้ใช้สอยตลอดฤดูแล้งนี้อย่างแน่นอนครับ
ลำฉมวกนี่ก็มี ปลาหลากหลายชนิดนะฮะชาวบ้านเคยไปจับปลา
อืม ครับ
แล้วก็เอามาทำกินให้นักข่าวได้รับประทาน
อ้าวเหรอ
มาแล้วครั้งหนึ่ง <laughs> ที่คือลำฉมวกเนี่ยนะฮะครอบคลุมไปสามอำเภอก็คือห้วยแถลง พิมายแล้วก็จักราชนะฮะช่วงนั้นทีมข่าวไปที่อำเภอจักราชนะฮะบ้านซาด
ครับ ใช่ครับ อืม อ๋อ
นะชาวบ้านก็ใจดีนะฮะก็
ครับ
ลงเรือนะอีโปงหวานแหเอาปลาโอ้ปลานิลตัวใหญ่มาก
อืม ครับ
นะฮะรสชาติอร่อยนะฮะ
อืม
นะครับแล้วก็โชคดีนะที่วันนี้เห็นภาพที่ลำฉมวกเนี่ยมีน้ำ
อืม
นะครับยี่สิบล้านลูกบาศก์เมตรจากความจุนะยี่สิบสามล้านลูกบาศก์เมตรก็ถือว่าเยอะมาก
อย่างนี้ปีนี้พวกเราก็ได้ลุ้นกินปลากันอีก
ๆอืม <laughs> นะอ่ะโอเค